มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่กศน.ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะเราลงพื้นที่กันมาเพื่อที่จะมาดูผลสัมฤทธิ์ค่ะของการดำเนินงาน U2T BCG ที่จังหวัดระยองค่ะโดยการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกซึ่งภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะที่ตำบลกองดินค่ะอำเภอเขาชะเมาที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะคะมีของดีมากมายหลายอย่างค่ะแต่ว่า U2T ระยองนะคะโดย BCG Model ค่ะได้พัฒนาแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้เป็นอีกหนึ่งผลผลิตเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันก่อนกับภาคประชาชนค่ะว่าได้มีส่วนร่วมแล้วก็เกิดผลสำเร็จอย่างไรบ้างค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อนงนภาปฏิสันค่ะเป็น อยู่ในภาคประชาชนของตำบลกองดินค่ะ
เป็นยังไงบ้างภาพบรรยากาศของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่สมัครเข้าไปแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ด้วย
ค่ะก็คือจากที่เรา อยู่บ้านโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นแม่บ้านอยู่บ้านก็มีกิจกรรมนี้เข้ามาก็คือทำให้เราได้ออกมาเพื่อหาประสบการณ์ก็คือในส่วนของมีความรู้ในส่วนของการที่ว่าจะนำวัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ย ที่สามารถที่จะเอามาทำอะไรได้เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ตัวของเราเองได้ด้วยอย่างเงี้ย
ซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นก็เกิดมาจากอะไรอยากให้แนะนำนิดนึงว่าเราเห็นความสำเร็จตรงนี้ตรงหน้าแล้วมันคืออะไรคะ
ค่ะตรงนี้ของเราเนี่ยตัวนี้คือต้นสอยดาว
ต้นสอยดาวอันนี้คือลำต้นของต้นสอยดาว
ใช่ ใช่ค่ะต้นสอยดาวซึ่งต้นสอยดาวเนี่ยมันจะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ค่ะ อือฮึ
ก็คือตัวนี้ต้นสอยดาวเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในการตำดินปืนของพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อมีเรื่องเล่า
ใช่เป็นตำนานที่ผ่านมาถึง250ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะเป็นเชิงประวัติศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือตัวเนี้ยท่านได้นำตัวเนี้ยมาเผาถ่านแล้วก็ตำแล้วก็ผสมเป็นดินปืนเพื่อที่จะนำ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไป
สู้รบ
สู้รบ
ปกป้องประเทศของเรา
ถูกต้องค่ะ
หลังจากนั้นก็เห็นความสำคัญของพืชชนิดนี้
ใช่ ถูกต้องค่ะซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็เราไม่ค่อยได้นำตัวเนี้ยมาใช้ประโยชน์เราก็เลยคิดที่จะนำตัวเนี้ยขึ้นมาเพื่อพัฒนาให้ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้
ค่ะ โดยการเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ก็คือตอนอันนี้เรามาทำเป็นถ่านแล้วก็แปรรูปมาเป็นสบู่แล้วก็
อ๋อเป็นสบู่
ตัวนี้เป็นถ่านดูดซับกลิ่น
ค่ะซึ่งแพคเกจจิ้งค่ะท่านผู้ชมดูทันสมัยมากแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นมูลค่าที่ได้เพิ่มขึ้นรวมถึงองค์ความรู้ที่ประชาชนและชุมชนได้มีส่วนร่วมนี้ถือว่าสำเร็จผลแล้วก็ภูมิใจในท้องถิ่นที่มี
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
สิ่งนี้นำไปเพิ่มมูลค่าได้ด้วย
ใช่
ค่ะต้องขอขอบคุณภาคประชาชนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
องค์ความรู้ค่ะที่เกิดจากคณาจารย์ของราชมงคลตะวันออกนะคะในการนำ BCG โมเดลมาขับเคลื่อน U2T ที่ระยองค่ะแล้วก็อีกหนึ่งตำบลที่เราได้เห็นศักยภาพนั่นคือที่ตำบลกองดินค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะว่าได้มีส่วนร่วมอย่างไรบ้างในการพัฒนาชุมชนนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะอาจารย์ขวัญนะคะจากเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
เริ่มแรกเลยต้องเข้าถึงก่อนเลยว่าทำไมถึงไปเลือกกองดินแล้วกองดินมีศักยภาพอย่างไรในการที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดการพัฒนา
โจทย์ของกองดินก็คือว่าความจริงแล้วเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็คล้ายๆกันกับตำบลอื่นเหมือนกันว่าด้วยตำบลเขามีจุดที่น่าสนใจแต่คนในตำบลไม่ค่อยที่จะรู้เท่าไหร่ว่ามันควรดึงอะไรออกมาเพื่อที่จะสื่อสารกับคนภายนอกให้เขารับรู้
อืม ค่ะ
พอเราไปที่กองดินปุ๊บเนี่ย เราเข้าไปลงพื้นที่เหมือนกันนะคะคุยกับชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่มีของดีอะไรเลยไม่รู้ว่าเรามีอะไร
อืม
เราก็เลยตั้งเป็นคำถามว่า แล้วชื่อตำบลที่ชื่อว่ากองดินมาจากอะไร
อืม
มันน่าจะมี story น่าจะมีเรื่องราว
อืม
ก็เลยเจาะลึกเข้าไปอีกค่ะไปที่วัดกองดินเราก็ได้รับองค์ความรู้จากพระอาจารย์ว่าที่เขาชื่อกองดินเพราะที่เขามีดินดีดินที่นี่ดียังไงดีขนาดที่เอาไปใช้ทำดินปืน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
และบั้งไฟพญานาค
ว้าวค่ะ
ใช่ไหมคะดินดีๆและส่วนผสมหนึ่งที่สำคัญของดินเหล่านั้นเนี่ยก็คือไม้สอยดาวตรงนี้ด้วย
อืมไม้สอนดาวต้นสอยดาว
ใช่ค่ะเป็นต้นสอยดาวแล้วก็แต่สิ่งที่เราเอามาใช้ทำฐานนะคะก็คือเศษไม้ต้องบอกเลยคือเศษไม้เขาตัดทิ้งค่ะที่นี่ที่ตำบลกองดินมีไม้นี่เยอะมากเยอะแล้ว
แต่เราไม่ได้ไปทำลายสภาพแวดล้อม
ไม่ค่ะมันคือไม้ที่เขา
เราเอาสิ่งที่มันเหลือใช้แล้ว
ตัดทิ้ง ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นไม้ที่เหมือนกับพอเราไม่รู้ว่ามันมีมูลค่านะเขาก็ตัดทิ้ง
อือหือ
ทีนี้เนี่ยพอดีว่าทีมงาน U2T ของเรามีทีมงานที่ เขาอาจจะว่างงานใช่ไหมคะเขาก็รับจ้างในการที่จะไปตัดไม้อยู่แล้วเขาก็ไปเจอแฟนถ้าพูดถึงไม้สอยดาวมี
ค่ะ ค่ะ
งั้นลอง มันมี story มีเรื่องราวที่ผูกพันกับตำบลอยู่แล้วหยิบตัวนี้ขึ้นมาพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันน่าจะมีสรรพคุณไปมากกว่าถ่านอื่นๆเพราะเรามาหยิบจับทำเป็นถ่านก่อนใช่ไหมคะแล้วมันก็ถ้าเราเปรียบเทียบอะค่ะดินธรรมดากับดินภูเขาไฟ
อืม อือหือ ค่ะ อืม
ของเราก็จะเปรียบเหมือนกับดินภูเขาไฟเลยเพราะมันมีแร่ธาตุ
อ๋อ ก็คือเรื่องเล่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ความมีคุณค่าของมันก็จะอยู่แบบนั้นเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเขาใช้ทำดินปืนเขาใช้ทำบั้งไฟพญานาค
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราไปแข่งกันในเรื่องของการที่จะเป็นถ่านเชื้อเพลิงหรือหุงต้ม
อืม
ในท้องตลาดมีเยอะมากแล้วขายกันที่กิโลละ20
ค่ะ
บาทเท่านั้น
อืม
ซึ่งพอมันมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าสนใจใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องมาหาต่อว่า
ค่ะ เติมเรื่องเล่าเข้าไป
มันมีความน่าสนใจอะไรเพิ่มไปกว่านั้น
อือหือ
มันไปหุงต้มสู้เขาไม่ได้ค่ะแต่ด้วยแร่ธาตุที่เขามี
ค่ะ
มันเลยยิ่งไปควบคู่กับกองดินเป็นตำบลเก่าปีที่แล้วเราชูเรื่องของการท่องเที่ยว
อ๋อ
ตัวนี้จะเข้าไป support การท่องเที่ยวเชิงอายุวัฒนะ
คือต่อเนื่องกัน
มันช่วยในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตีตลาด healthy
ค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแทนมันก็จะไปควบคู่กับเทรนด์การท่องเที่ยวนะของกองดินที่เราวางไว้รอบแรก
อืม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  ค่ะ ค่ะก็เชื่อมต่อกัน
ใช่ตัวนี้ก็จะมาใช้ในสปาแช่น้ำอาบได้
อืมอืมแต่มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะ
นะและไปเป็น ใช่ค่ะแล้วก็จะสังเกตว่าพอเป็นตัวนี้ปุ๊บเราก็จะมีแพ็กเกจเนาะ
อ่าฮะ ดูหรูมากอาจารย์คือตอบโจทย์ สปาแล้วก็ตอบโจทย์ที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้มาก
ใช่ใช่ ใช่ นะอันนี้ก็คือว่าเราก็ไม่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แข่งเรื่องของการไปหุงต้มนะ
ค่ะ
เอาไปวางไว้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์
อ๋อ
มันจะช่วยหักเหแสงคอมพิวเตอร์ได้
อ๋อเหรอคะ
คือเวลาที่โต๊ะทำงานใช้มือถือบ่อยๆใช่ไหมบนหัวเตียง
ค่ะ
มันก็ช่วยหักเหแสงจากหน้าจอคือไม่ต้องไปใส่แว่นที่มันเป็น เลนส์ multicoat ตัดแสง
ด้วย ศักยภาพของมัน
ของถ่านเขาจะมีการมันจะช่วยหักเหขึ้นไมโครเวฟอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะผู้ชมแล้วก็คิดว่าที่นี่แบบว้าวมากเราเชื่อว่าชุมชนเองก็พบความมหัศจรรย์
ใช่
ของสิ่งที่เขามีอยู่
แล้วผงเราไปทำอะไรก็เป็นสบู่ด้วยความที่เขาแร่ธาตุเยอะกว่าถ่านทั่วไป
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็จะมีสรรพคุณแหละเช่นช่วยในการหมุนเวียนของเลือด
อืม
เพราะถ่านเนี่ยมันจะช่วยเท่าที่ทราบกันก็คือช่วยดูดซับความมัน
เปลี่ยน
ล้างแบคทีเรียลดสิวแต่ตัวนี้มันช่วยเรื่องการหมุนเวียนเพราะมันมีความร้อน
ค่ะ
เยอะกว่านั่นเอง
เท่ากับ zero waste เลยทำได้ทุกส่วนแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่างกันไป
ใช่ แล้วสังเกตว่าแพ็กเกจเรามีการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยแพ็กเกจเราเป็นแพ็กเกจใหญ่แล้วก็ต้นทุนของชุมชนสูง
อืม มันสูง
พอเราเป็นท่องเที่ยวปุ๊บเราไปสังเกตใช่ว่าในโฮมสเตย์โรงแรมและโรงพยาบาล
ลดคอสลง อือหือ
เขาใช้ก้อนเล็กๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปแทนที่
แบบนี้พอ ค่ะ
ด้วยสรรพคุณของเขาใช้ได้
อือหือ
ด้วยแพ็กเกจใหม่ที่ตอบโจทย์
อือหือ อืม
เราขายเพียงนะคะ19 บาทเท่านั้น
สวยทันสมัยเพิ่มมูลค่าแล้วก็ตอบโจทย์ด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ไม่
ค่ะ
มันเป็นหาให้เจอค่ะว่า เราต้องการเจาะตลาดกลุ่มไหนมันมีความเป็น
ค่ะ
niche market มากๆแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าการที่จะกระโดดลงมาเล่นในตลาด
อือหือ
mass
อือหือ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแบบหาให้เจอเพราะฉะนั้นของชุมชนเกิดได้แน่แต่หาให้เจอว่าเราจะอยู่ตรงไหน
อืม แล้วก็ดันเขาไปอย่างไรบ้าง
ใช่แล้วก็ทำให้ตำบลกองดินปีที่แล้วค่ะเข้ารอบ
อืม
เนาะเป็นหนึ่งใน ผู้ชนะเลิศระดับภูมิภาคค่ะการแข่งขันแฮกเกอร์ตอน
ค่ะ อ๋อ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะที่ทางตำบลกองดินที่ระยองของเราจะได้โชว์ศักยภาพแล้วก็เชื่อมั่นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะได้นำ BCG โมเดลนะคะมาขับเคลื่อนค่ะผ่านภายใต้โครงการ U2T ที่จังหวัดระยองนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญการทำงานร่วมกันระหว่างภาคบัณฑิตภาคประชาชนรวมถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกในการนำความรู้สู่ชุมชนค่ะ